สวัสดีครับผมเซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดงครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถห้าสิบแรงรุ่นช้างศึกนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ คันนี้รถปีหกสิบสองครับผมใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าชั่วโมง คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ ดาวตอนนี้ดาวอยู่ แปดหมื่น ครับเป็นดาวพิเศษครับผม เดี๋ยวมาดูรอบๆคันเลยนะครับผม สภาพโอเคนะครับคันนี้ก็ยังสวยอยู่สภาพยังสวยอยู่ ครับผมความแตกต่างจากตัวปกติคือตัวนี้จะมีเขาเรียกบังโคลนครับผมตัวนี้จะมีมาให้ที่จับที่จับมีสองข้างครับแล้วก็ ที่วางแก้วครับ ตัวนี้ ดู ปกตินะครับผมไม่เยิ้มไม่อะไรครับผม คันนี้ถือว่าสภาพโอเคเลยครับสภาพสวยอยู่นะ อันนี้ด้านหลังด้านหลังยัง ยังไม่แกะนะครับผม ไม่เยิ้มด้วยครับผมแต่ว่ารถมือสองที่ร้านก็ ราคาพร้อมตรวจเช็คพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าใหม่อีกทีนึงก่อนส่งมอบนะครับ รถมือสองมือสองนี่จะได้อุปกรณ์อ่าสองชิ้นไปกับรถนะครับจะมีชุดผ่านหน้าครับชุดผ่านหน้าแล้วก็มีผานไถด้านหลังอีกตัวหนึ่งให้ไปด้วยครับผม ยางหน้ายางหลังสภาพโอเคครับผม สะอาดดีครับคันนี้ ชั่วโมง หนึ่งพันสองร้อย แปดสิบกว่าชั่วโมงครับผม ช่วงล่างยังปกตินะครับผม คันนี้ดูจากคานด้านล่างแล้วแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยครับไม่ค่อยได้อันนี้เลยครับสีเดิมยังไม่ไปไหนเลยครับผม ด้านหน้า ปกติครับ ถือว่าโอเคครับคันนี้สภาพสวยสภาพดี ชุดชุดหน้าก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับยังเต็มเต็มอยู่ครับผม ใช้งานน้อยอยู่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ถือว่าสภาพเครื่องโอเคครับยังแน่นอยู่ครับ นิ่งๆเงียบๆเลยครับ เครื่องสะอาดมากครับ ยังใช้งานได้ปกติครับผม นิ่งๆเงียบๆครับคันนี้เครื่องดีครับ นิ่งมากเงียบมาก เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรเอาไว้นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือรถ คันอื่นๆนะครับ ที่ว่ามีอยู่ในร้านครับ มีเยอะอยู่นะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ โทรมาทัก เข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ